เอ็งน่ะมันเรียนช้ากว่าคนอื่นๆเขา เพราะฉะนั้นเอ็งต้องตั้งใจให้ดีข้าห่วงที่สุดก็เรื่องผู้หญิง ถ้าไม่หักห้ามใจไว้ น้ำตาจะเช็ดหัวเข่า
ขอไปหน่อยจ้ะขอไปหน่อย พี่ พี่ พี่จ้า ไปข้ามถนนไปฟากขโน้นน่ะเอาเท่าไหร่ แม่ขอบใจจ้ามันเท่าไหร่กันนี้
บ่คิดดอกบ้านนอกคือกัน
แค่นี้ก็ตื้นตันใจแล้วจ้า แม่ขอโทษจ้าโทษนะจ๊ะฉันไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆแม่ฉันก็เสียด นี่จ้ะ
มาจากสุพรรณสิท่า
มาจากสุพรรณจ้ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
บุญชูจ้ะบุญชูบ้านโค้ง
ไม่มาจาก
สวัสดีจ้ะเอ้ยครับแม่ดีใจจังที่ได้พบคุณอีก
สวัสดีค่ะ
พูดเนอเกินตระกูล ต้องหัดพูดให้มันชัดๆเหมือนคนกรุงเทพเขา
ก็พูดยังไงอะ
ไหนลองพูดสวัสดีครับให้ฟังหน่อยสิ
สวัสดีครับ
อืม
สวยจังเลยจริงๆใช่ไหม หวานดูดีดูดีใช่ไหม อย่ามัวเอาแต่จ้องดูกูไม่คืนไม่ไหวหรือไงบุญชู
บุญชูไม่ได้มาด้วยเหรอคะแน่มาแล้ว
เออ
ไปโดนอะไรมาถึงเดินขากระเพกอ่ะ
สงสัยเจ็บมากเลยเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆเหยียบขี้หมาเฉยๆ
ดาดาดา
ระวังน้ำตาจะเช็ดหัวเข่า